วันนี้ มีแบงค์ 1,000 กีบ ประเทศลาว แบงค์นี้ หายากมากนะครับสวยๆแบบนี้ นี่นะครับ ด้านหลัง
นู่นมันมีอะไรอีกมีรถอะไรไปซื้อผักซื้ออะไรมากินเนาะเดี๋ยวกินไปทำไมลูกไม่รู้เนาะ
จะมี วัวมีควายครับรูปดอกไม้
เลิกงาน5 โมง6 โมงมันไม่ถึงบ้าน
สวยนะครับ 1,000 กีบ
มันหลงบ้าน
เป็นแบงค์ที่หายาก ดูให้จบก่อนนะครับ ผมจะอธิบายไปเรื่อยๆ มันมีมูลค่า 50,000 บาท จริงไหม ถ้าเกิดว่า แบงค์ที่จะมีมูลค่า 50,000 บาทนะครับ จะไม่มีรอยที่มันยับ จะไม่มีรอยที่มันสีถลอกหรือว่ามันขาดนะครับ ราคาก็อยู่ตามสภาพนะครับ ตามสภาพของเงิน นี้เป็นแบงค์ 1,000 กีบ
กินกาแฟไหม
ถ้าแบงค์ใหม่ๆอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ นักสะสมเขาเก็บกัน นี่ใครมีนะครับ เก็บไว้เลยนะครับ ใครมีให้เก็บไว้เลยนะครับ นี่ครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีสังเกตนะครับ ว่า เขามองจุดไหนว่าที่มันเป็นราคา 50,000 นะครับ จะมีจุดสังเกตนะครับ เขาจะพิมพ์มาแบงค์นี้พิมพ์มาเยอะมากนะครับ แต่ว่าที่ พิมพ์ เขาพิมพ์มา คล้ายๆว่ามัน เป็น2บล็อกครับ เป็นบล็อก พิเศษกับบล็อกธรรมดา แต่บล็อกพิเศษเนี่ยจะทำมาเยอะ ผลิตออกมาเยอะ แต่บล็อกธรรมดาเนี่ย จะผลิตออกมาน้อย บล็อกธรรมดาเนี่ยจะมีราคานะครับ บล็อกพิเศษจะไม่มีราคา แบงค์นี้มีมูลค่า 50,000 นะครับ นักสะสมเก็บกันนะครับ นี่นะครับ มาผมจะพาไปดูนะครับ ว่าดูตรงไหนนะครับ พลิกเงินขึ้นมาด้านนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ 1000 นะครับ โอเคครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ